พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา
เราจะมาเปลี่ยนล้อกัน
โอเค วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนล้อรถคันไหนครับ
คันนี้
นี่นั่นคือ buggy ใหญ่นั่นเองนะครับ นี่คันนี้นะครับ เนื่องจากว่า buggy ใหญ่เนี่ยครับเขาเป็นล้อหนามนะนี่ให้เพื่อนๆดูหนึ่งล้อหนามเนี่ยครับมันเหมาะสำหรับวิ่งบนทางฝุ่น หรือทะเลทรายนั่นเองนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นล้อไหนครับพี่เมิร์ก
ครับ
ให้เพื่อนๆดูล้อใกล้ๆหน่อยเร็ว
นี่
นี่นะครับนี่พี่เมิร์กยื่นไปใกล้ๆเลย นี่เนี่ยให้เพื่อนๆดูนี่เห็นไหม จะเป็นล้อนี่เป็นล้อสำหรับทางเรียบนะ เพราะว่าตอนนี้นะเราเน้นวิ่งกันบนลานปูนนะใช่ไหมพี่เมิร์ก ลานปูนกับลานเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นยางมะตอยนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนอันนี้หน่อยเพื่อไม่ให้ดอกยางเก่านะครับ เนี่ยที่เป็นหนามแบบนี้นะเพื่อนๆดูนี่มันสึกนะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไปลองวิ่งกันดูนะ ใช่ไหมพี่เมิร์ก่
ใช
พี่เมิร์กครับเรามีทั้งหมดกี่ล้อ ตอนนี้เรามีทั้งหมด4ล้อนะก็คือเราจะเปลี่ยนทั้งหมด4ล้อของ
สี่
buggy เลยนะ นี่นะครับเป็นทางเรียบทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูนะครับโอเค
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มไขนะล้อแรกนะพี่เมิร์ก โอเค เดี๋ยวพอไขเสร็จนะเดี๋ยวจะให้พี่เมิร์กนะครับทำความสะอาดนะ โอเคนี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตอนนี้นะครับเราไขออกมาแล้ว1ล้อนะครับต้องบอกอย่างนี้แล้วนี่ก็คือล้อใหม่ดูสิ เท่มากเลยเพื่อนดูดิดูล้อใส่ไปข้างเดียวเนี่ยดูนี่ครับให้เปรียบเทียบดูนะเพื่อนๆดูนะครับนี่ระหว่างล้อที่เป็นล้อเก่านะครับ คือฝั่งนี้นี่ล้อใหม่ดูเท่นะพี่เมิร์กดูลายดิจะสีขาวเหมือนกันนะพี่เมิร์ก นี่ครับสีขาวเหมือนกันทั้งคู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราแกะออกมาทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวให้พี่เมิร์กทำความสะอาดด้วยนะเพราะว่า buggy คันนี้เราไปเล่นทางฝุ่นมาเยอะมากนะพี่เมิร์ก แล้วก็ไม่ได้อะไร
ได้ทำความสะอาด
ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสทำความสะอาดไปด้วยเลยนะครับโอเคไหมครับโอเคอ่ะเดี๋ยวป๊าแกะล้อก่อนนะงั้นแป๊บนึง ให้เพื่อนๆดูนะครับแกะล้อออกมายังไงนี่หมุนอย่างนี้นะมันจะมีน็อตยึดอยู่ที่ล้อนะพี่เมิร์ก
ใช่
ครับ ระหว่างที่ป๊าถอดนะครับเดี๋ยวมาดูพี่เมิร์กทำความสะอาดนะ พี่เมิร์กใช้น้ำแข็งนี่ใช้น้ำแข็งนี่ อันนี้เอาไว้ปัดเบาลูกหนูใช้น้ำแข็งนี่ทำความสะอาด
นี่เพื่อนดูดิน
ดินอยู่ตรงไหนครับพี่เมิร์ก
ดินอยู่ตรงนี้
ไหนเพื่อนๆไม่เห็นดินเลยนี่เดี๋ยวทำนี้นี่เห็นดินไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ดินเกาะอยู่อ่ะพี่เมิร์กทำความสะอาดล้อครับเพราะว่าล้อนี้เดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้อีกพักหนึ่งเลย ใช่ไหม
ใช่
โอเค
น่าจะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะเอาไว้
ล้อวางไว้ตรงนั้นแหละลูก
อันนี้ขั้นสอง
ต่อไป
แล้วเราต้องใช้นี่ แล้ว
แรงๆเลยเนี่ย ขัดแรงๆเลยหลบมันเป็นยาง
ทุเรียน ค้อนนั่นแหละมา
อันนี้บัตร
อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วนะ
โอเค ปัดแรงๆเลย บัตรเนี่ยเวลาทำความสะอาดลงเขาไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพลาสติกนะครับปัดไปแรงๆเลยนี่พี่มองเห็นไหมลูก ปั๊บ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 รอ นี่ เสร็จยัง สะอาดยังไหน
ยังเดี๋ยวเราทำความยังเลย
สะอาดยังครับ โอเคไหนให้เพื่อนๆดูด้วยสะอาดยัง
เพื่อน สะอาดแล้วครับ
สะอาดแล้วครับโอเคต่อไปเป็นการทำความสะอาดนี่เอาตัว body ให้พี่เมิร์กเป่าเลย ใช้แปรงนี้ก็ได้หรอกใช้แปรงนี้
นี่
เรามี2แปรงนะแปรงหนากับแปรงเบานะครับล้อมาให้ป๊าให้
นี่อีกที
ทำความสะอาดไปทำความสะอาดหน่อยเร็ว
น้ำมันก่อน
ปัดเลยพี่เมิร์กปัดเลย ปัดตรงไหนลูก
นี่
ตรงโชว์ใช่ไหมข้างล่างปัดไหม นี่ตรงร่องตรงร่องตรงร่องต้องปัดไหมลูก
ตรง ปรับ
ปัดเลย
นี่ไงเจอแล้ว
อะไรลูก
นี่ไง
ปัด เป็นไงบ้าง ทำความสะอาดรถเนอะเพราะว่าเราเล่นกันทุกวันนะครับก็ต้องมีทำความสะอาดบ้างนะครับเพื่อให้อะไรของเล่นอยู่กับเราไปนานๆใช่ไหมพี่เมิร์ก
ใช่รักษาไปตลอดไปนะเพื่อน ไปก็ไปทำงานไปเรียนต่อนะเพื่อน
นี่พี่เมิร์กก็ทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ให้ดูนะครับโหของ buggy ใหญ่นะครับโอ้โหอลังการมากเลยนะ นี่ครับเราก็ทำความสะอาดน็อตไปด้วยนะ น็อตเราจะได้ดูใหม่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับน็อตเราจะได้ใหม่ๆนะครับ โอเค นี่นะรถเรามีฝุ่นเยอะ นี่นะปัดหน่อยปัดหน่อย นี่นะครับแล้วเราก็จะใหม่ทันทีโอเค ใส่ล้อ เสร็จแล้ว โอ้หมุนแล้วหมุนแล้ว โอเค นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะหมุนได้นะนี่ไม่โยกด้วยเห็นไหมเพื่อนๆมันก็จะแน่นนะ โอเค นี่ทำงี้นะครับทำทั้งสี่ล้อเลย จัดไป ล้อสุดท้ายครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เราเท่มากเลยพี่เมอร์กดูดิ
ใช่
สวยเนอะ
ใช่
สวยมากเลยครับดูนี่ล้อแม็กนี่ ก้านสวยๆงามๆนะครับนี่ เท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองใส่แบตและลองวิ่งกันดูนะครับวิ่งแบบเปื่อยๆอย่างนี้เลยนะโอเคครับพี่เมอร์กต่อไปเป็นการใส่แบตแบตเราอยู่ไหนนี่แบตเตอรี่เราครับนี่คือแบตเตอรี่เรานะ นี่ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะเพื่อนๆใส่แบตปุ๊บแล้วก็มันก็จะทำงานทันทีเลยนะครับอ่ะใส่แบตไปละ พี่เมอร์กครับ
ครับ
ไป test เลยอ่ะลองวิ่งดู โอ้โหวิ่งดีด้วยอ่ะพี่เมอร์ก นี่ อันน่ะวิ่งไปวิ่งไป นี่ถอยหลังอ่ะค่อยๆถอยเก่งมาก โอ้เท่เลยอ่ะพี่เมอร์ก น่ะ วิ่งง่ายเลยเนอะไม่เหมือนกับล้อหนามนะพี่เมอร์กเนอะพี่เมอร์กอยู่ตรงนี้ลูก
<laughs> ใช่ ใช่ เป็นไร
โอ้นี่โอ้ยเปลี่ยนล้อแล้วมันเท่เลยนะพี่เมอร์ก
ใช่
เฟี้ยวมากเลย นี่อ่ะสัมภาษณ์นิดนึงเป็นไงครับบังคับดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
อ๋อดีขึ้นเนอะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองไปวิ่งข้างนอกดูไหม ลงอ่ะถอยหลังมาหน่อย โอ้วิ่งคล่องเลยนะพี่เมิร์ก
ใช่
วิ่งออกไปทางนู้น นี่ไปแล้ว เฮ้ยพี่เมิร์กเลี้ยวดีนะดูดิ ดูดิ เลี้ยวเลยอ่ะ อันนี้คือต้องบอกนิดนึงนะว่าแบตมันอ่อนนะพี่เมิร์กเนอะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อันนี้คือเราปรับ speed สูงสุดเลยนะ กลับมาครับ โหวิ่งดีนะวิ่งนุ่มเลยอ่ะลื่นมากเลย นี่ โอเค
แล้วโอ้
ครับผม แข่งไปหน้าบ้านใหญ่นะ
เออห้องกันแล้ว
1 2 3ไป กลับมาเร็ว เอาแล้วกลับมาแล้วครับ ร้อย
แล้ว
มาเร็วกลับมาเร็ว
ตั้งตึงตวง
เอาใหม่เอาใหม่นะ
เอ๊ะ
นี่ เดี๋ยวปรับเกียร์3เลย
กูจะ
มาแล้วครับ
ทีแค่สาว
ดูเกียร์ 3พี่เมิร์ก โอ้เกียร์3อย่างแรง
เหรอ
แล้วนะ เดี๋ยวนะปรับเกียร์ต่ำนะครับบังคับไม่อยู่ โอเค
มา หนึ่งสองสาม
โอ้โห เสียงนุ่มมากเลยนะพี่เมิร์กนะ
ใช่
ไม่มีเสียงเลยอ่ะยางมันดีนะพี่เมิร์ก
ใช่ ใช
ดูดิ่ วิ่งนี่คันนี้ยังเสียงเป้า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 วะเสียงเงียบเลยนะพี่เมิร์กนะ
ใจเสียงเงียบมากเพื่อน
เสียงเงียบมากนะ เอาวิ่ง
ทำนะ หนึ่งสองสาม
ไป เสียงเงียบมากไปกลับมาเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้วมา นี่
รถมา
เลี้ยวกันมานี่เลี้ยวกันมาแล้วเร็ว โอเค ล่อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่นะครับเราในส่วนของนี่ buggy นะครับมาเปลี่ยนล้อนะแล้วก็ไปทดสอบวิ่งกันต้องบอกว่า ได้ผลที่เกินคาดนะ
ใช
ทั้งเงียบนะครับล้อเก่าเนี่ยเวลาวิ่งบนถนนนะดังเสียงบึ้มบึ้มนะครับพอเปลี่ยนเป็นล้อทางเรียบแล้วนะครับรู้สึกว่าเสียงนี่หายไปเลย
่
วิ่งแบบโอ้เงียบมากนะครับโอ้นี่สำหรับ buggy คันนี้นะครับเปลี่ยนล้อก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่
ใช่
แน่นเลยนะครับทั้ง4ล้อวิ่งดีด้วยนะวิ่งแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่พอดีที่เห็นไม่แรงเพราะว่าแบตมันน้อยนั่นเองนะครับเราไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะนี่นะครับคันเดิมของเรานี่นะครับก็คือเจ้าบูนั่นเองนะครับมาตอนแรกเนี่ยเราอ่ะจะเอาล้อมาเปลี่ยนในส่วนของ
คัน
รถคันนี้ด้วยนะครับแต่ว่าปรากฏว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นั่นเองนะครับเหมือนกับว่าสเกลของล้อนะครับมันเข้ากันไม่ได้นะครับคันนี้ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ แต่คันนี้ก็แรงนะเพราะว่าเป็น water brushless นะครับมีล้อร้อนเลยเพิ่งวิ่งมาถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ไปแล้วครับ